Royal Guard อุ้ย
เชื่อ ฮ่าฮ่า
กูตาย
เชี่ยทหารมาโคตรโถ่เลย เชี่ย
เกิดไหน
ดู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 
เกิดไหน
เยี่ยนสร้างปราสาทอ่ะ
Q cancel melee block อ๋อ
เว้ย
E
เข้าไม่ได้อ่ะ เยี่ยมันสร้าง กำแพงกั้นไว้ ฮ่าฮ่า
รู้วิธีเลยมึงอยู่ไหนอะ
ไปฆ่าคน
อยู่ไหน
โอ้ติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออตายซะ หมดเวรหมดกรรม
แต่งตัวดิแต่งตัวกับตัวยูค้างอะทหารม้ากาก มันแค่วิ่งไวใช่
เออ อยู่ไหนมึงคุยอะไรอ่ะอู้ว้า
บอกมึงเลย แต่งตัวก่อนหน่อยโน่รู้ ใส่ชุดใส่อะไร
ไอ้เหี้ยครับปูที่นอน
เหมือนบ้านนอกเข้ากรุงเหมือนบ้านนอกเข้ากรุง โมรัลแปลว่าอะไรวะ
ความเชื่อมั่น
กูไม่เชื่อมันในตัวเองอะเฮ้ยมันเฮ้ย
อย่าเข้าไป
โน่มันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
เอ้ย เออ
ตาย
มือขาดนั่นโดนตีใช่ไหมสัตว์ ได้เลยที่รัก Yeah wake the fuck up samurai
อุ้ย เชื่อมันโดนทีเดียวตายเลยโดนระเบิดทีเดียวตายเลย
อืม ฆ่านั้นดนตรีไม่ได้
เหี้ย
อื้อไอ้เชี่ยมันฟันยากมากเลย ห้องตายเหี้ยโอ้
ทำไมม้าบินได้อะ มาที่เดิมเพื่อน
อื้อ โอ้ยเชี่ยฆ่าคนได้
ฆ่าคนได้เป็นไง
อ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฆ่าคนได้แล้ว อยู่ตรงโรยัลการ์ดแล้วมันวอร์ออกมาแล้ว
มันขึ้น
ตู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 อุ้ย
อุ้ย
อูรา นี่ โอ้ชงเซ็ต
เออมาแล้วมาปรับ เออจริงมันหลบหลังมึงเนี่ย
โอ้ โอ้น่าเข้าไม่ได้
เข้าได้
เราเข้ามา
SMP อุ้ย
เออดีจริง ดีจริง
เออหลบหลังเพื่อนเป็นประโยชน์ครับ
ปืนใหญ่ต้องทำไง
อุ้ยตาย
มันมีเข็มทิศด้วยวะ เยี่ยม
ไม่ยอมี
<laughs> อ๋อมันต้องไปเล่นบนเรือป่ะ <laughs> ปืนใหญ่
ไม่เล่น บนฐานก็ได้
ไม่มีปืนใหญ่
มีนี่เดี๋ยวกูพาไป
ไอ้กูไม่มีปืนใหญ่กูมีแต่เข็มทิศเนี่ย
เออเดี๋ยวกูพาไป ขึ้นไงวะ
<laughs>
ไอ้ยังมันทำลายนี่ไปแล้วอ่ะ
ไม่ทำทางขึ้นวะ
มันทำได้ไหม
เออ
นี่ไง อุ้ย
เอาเอ้ยนี่ไง
เฮ้ยระเบิดมา
ใช้ไงอ่ะ
ยิง กด control ดูดิ ไอ้ที่ขวาล่างมันได้บอกอะ
ไม่รู้ครับท่าน ครับผมใช้ไม่เป็น แจ็คสเปโร่
เออแล้วก็เกิดอะไรอย่างนี้ พออยู่ก้อนอยู่
โย
เอ้า
บอมเบอร์แมน
บัก
ทำเฮียอะไรไม่ได้
บูบอร์เดอร์อยู่ฟอร์ดยูคอนอยู่แล้ว
มันกูบุกปราสาทเนี่ย
สร้างเป็น sapper
เออ ตีกากมา เออตายใช่เฮียเด็กโง่ พยายามจะคุยกับกู
ฟันหัว เฮ้ยไอ้เหี้ยม้า ไม่ นะ
<laughs>
เมาน้ำพา
เออเพิ่มขึ้นจริงด้วย มัน
อย่าตายนะ ไอโน่มันอยู่ขวามึงไอโน่มันเล็ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ยืนอย่างมึนเลย
สร้างไม่ได้อะคือเฮียอะไรวะ
ลบก้อน
โอ้
เออตายเดี๋ยว